สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นัทจะมาสอนทุกๆคนทำคลิปเกี่ยวกับการตัดต่อโดยใช้ AI แทนการพูดนะคะ ก่อนอื่นนะคะพี่นัทอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยไป โหลดแอป Revive กับ CapCut เข้ามาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการตัดต่อกันนะคะ เริ่มจาก การตัดต่อโดยใช้ AI ในขั้นแรกก่อนนะคะ ให้ทุกๆคน ไปหา คำว่า Revive นะคะ ที่พี่นัทให้โหลดเข้ามานะคะ ก็คือตัวนี้สัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะคะ พี่นัทจะให้ทุกคนโหลดใน Play Store นะคะ ของทุกคนมาไว้เลยก็คือ Revive ตัวนี้กับ CapCut นะคะ ซึ่งในตัวนี้เนี่ยถ้าเราใช้งานระยะยาว แล้วก็ ใช้บ่อยๆ ก็เดี๋ยวข้างในเนี่ยเขาจะมีเวลาที่เราโหลดเข้ามาแล้ว เขาจะให้เราทำการสมัครเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย เขาก็จะถามเราว่าเราจะเสีย รายเดือนให้เขารายปีให้เขาหรือเปล่านะคะ ซึ่งวันนี้ที่พี่นัทมาสอนก็คือพี่นัท ยังไม่ได้แนะนำให้เสียค่าใช้จ่ายนะคะ ก็คือเขาจะมีการให้เราทดลองใช้ไปเรื่อยๆ แต่ว่ามันจะใช้ระยะเวลาค่อนข้างสั้นนั่นคือแค่ 15 วินาทีเท่านั้นเอง เราก็อาศัยทำการตัดต่อบ่อยๆ เท่านั้นเองนะคะ หลังจากที่เราได้มาแล้วนะคะ ให้จิ้มมาที่ตัวนี้เลยค่ะ พอมาในหน้าของเขานะคะ เขาก็จะมีบอกให้เราเล่นได้หลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพากย์เสียงอะไรต่ออะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ มีเปลี่ยนนู่นนี่นั่น เยอะแยะเลยลองเข้าไปเล่นดู แต่ว่าสำหรับคลิปนี้พี่นัทจะมาสอนในเรื่องของการ lip sync นั่นเองนะคะ จิ้มไปที่ตัวนี้เลยค่ะ lip sync นะคะ หลังจากนั้นเขาจะมาให้เรา add photo ก็คือให้เราเลือกรูปภาพที่เราจะทำการ lip sync นั่นเอง เข้าไปเลยค่ะ ทีนี้ของแต่ละคนนะคะ ไปเลือกเลยนะคะ แต่ว่าของพี่นัทเนี่ยมันรูปมันค่อนข้างจะเยอะเนาะพี่นัทก็ขอเวลาเลือกแป๊บหนึ่ง ทุกคนเลือกของตัวเองไว้รอได้เลยนะคะ อาจจะเข้าไปง่ายๆกว่าของพี่นัทนะคะ แต่พี่นัทว่าเข้าไปเยอะอ่ะทีนี้พอเราได้รูปมาแล้วนะคะ หน้านี้ก็คือ เราจะทำการเตรียมที่จะ ใช้ AI พูดแทน ก็คือต่อไปเราจะไป อัดที่ตัวนี้นะคะ โดยการที่เราจะจิ้มแช่เข้าไปแล้วเราก็พูดได้เลย ซึ่งในแต่ละครั้งเนี่ย อันนี้พี่นัทไม่ได้ทำให้แบบเสียเงินนะคะ ก็คือจะให้ได้แค่ครั้งละ 15 วินาที แล้วเดี๋ยวเราจะต้องตัดต่อ บ่อยๆ จนกระทั่งเราทำคลิปจบนะคะ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยพี่นัทก็จะ ทำจริงๆ แล้วก็เอาไปลงจริงๆ ให้ดูเลยนะคะอ่ะมาจิ้มแช่ลงไปเลยตามนี้พี่นัททำเลยนะคะ วิธีดูแลเสียงไม่ให้เสียงเสียนะคะ ร้องเพลงบ่อยเสียงแหบง่าย มาดูวิธีดูแลเสียงกันค่ะ หลังจากที่เราได้แล้วนะคะ เราก็ให้มากด Save เขาจะทำการ generate ให้เรา เราก็รอสักพักหนึ่งนะคะ รอให้เขาเล่นของเขาไปก่อน พอหลังจากที่เรา ได้ในคลิปแรกเนี่ย ซึ่งเมื่อสักครู่นี้พี่นัทจะพูดไปแค่สั้นๆใช่ไหมคะ ซึ่งมันยังไม่จบเนาะ เดี๋ยวเราจะมาต่อ
ดูแลเสียงไม่ให้เสียงเสียนะคะ ร้องเพลงบ่อยเสียงแหบง่าย มาดูวิธีดูแลเสียงกันค่ะ
พอเราได้คลิปแบบนี้แล้วนะคะ ให้เรามากดที่ Save
เสียนะคะ ร้องเพลงบ่อยเสียงแหบง่าย
พอ save เสร็จแล้วเนี่ย หน้านี้นะคะ เขาจะเด้งไปอยู่ในหน้าของแกลเลอรี่ในโทรศัพท์ของเรา หลังจากนั้นถ้าเกิดว่า คลิป เมื่อสักครู่นี้คือเราพอกับ สิ่งที่เราเตรียมไว้ก็คือ 15 วิเราพอละ เราก็จะไปกดตัว save แต่ตอนนี้พี่นัทยังไม่พอ พี่นัทก็จะมาย้อนกลับ ไปที่ลูกศรนะคะ ซึ่งเขาจะกลับมาหน้านี้ก็คือที่เราอัดไปเมื่อสักครู่นี้ เราจะมาทำการลบออกไปนะคะ พอลบออกไปปุ๊บ เท่ากับเรามาทำเพิ่มเป็นคลิปที่ 2 ข้อที่ 1 ดื่มน้ำอุ่นเยอะๆ 2. วอร์มเสียงก่อนร้อง 3. หลีกเลี่ยงการตะโกน 4. หลีกเลี่ยงน้ำที่เย็นจัด ดูแลเสียงให้ดี จะร้องเพลงได้นาน ไม่เจ็บคอง่ายๆนะคะ พอพี่นัทได้คลิปที่ 2 ที่จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่นัทก็จะมาทำการรีวิฟเหมือนเดิม นั่นก็คือการเขาเรียกแปลเป็นภาษาไทยว่าการฟื้นคืนชีพให้กับภาพแล้วก็เสียงนะคะ เราก็จะมารอเขาทำการ generate ให้เรา ถ้าเราไม่เสียตังค์นะคะ เราก็จะต้องทำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆ ทีละครั้งสองครั้งจนกว่าคลิปที่เราเตรียมไว้จะเสร็จสิ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเสียตังค์ก็ระยะเวลามันก็จะนานขึ้นก็อาจจะทำแค่ครั้งเดียวก็คือเสร็จเลย พอเราได้คลิปที่ 2 เขาจะเด้งมาให้ว่าโอเค แบบนี้นะคะ เราก็ลองฟังดูว่าโอเคไหม ถ้าเราพอใจแล้ว เราก็ไปกด save เช่นเคย พอ save เสร็จแล้วคลิปที่ 2 ก็จะกลับไปอยู่ในหน้าแกลเลอรี่เหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นอันนี้คือพี่นัททำให้ดูว่า 2 คลิปพี่นัทเสร็จแล้วนะคะ พี่นัทก็จะไปกด Done Done นี่ก็คือเท่ากับเสร็จสิ้นหน้านี้แล้วนะคะ ก็คือเราออกไปละ เท่ากับเราจบในกระบวนการของการทำ AI พูดแทนเราแล้วนะคะ ในการ lip sync เรียบร้อยแล้วเราออกไปเลยค่ะ หลังจากนั้น พี่นัทให้เข้ามาที่หน้าแอป CapCut แล้วค่ะ ทีนี้เราหลังจากที่เราได้ภาพมาแล้วนะคะ เราจะมาทำการตัดต่อกันละ สอนแบบละเอียดเลยนะคะ ทุกคนเอาไปลองทำกันได้นะ โดยที่ไม่ต้องไปเสีย ค่าใช้จ่ายใดๆเนาะเพราะว่าเป็นการทำที่ง่ายๆ แล้วพยายามจะสอนให้เข้าใจมากที่สุดเลยนะคะ ตอนนี้เขาจะมีโฆษณาเข้ามานิดนึงก็เรื่องของเขาเนาะ พอเราเข้ามาแล้วนะคะให้ทุกๆคนมาที่ โปรเจกต์ใหม่นะคะหลายๆคนบางทีทำงานค้างไว้อาจจะไปขึ้นหน้านี้พี่นัทจิ้มดูอาจจะมาหน้านี้ ให้เรา จิ้มไปที่รูปกรรไกรนี่นะคะด้านล่างนี่นะนี่นะ พอจิ้มไปปุ๊บเขาจะกลับมาเป็นหน้าแรกของ CapCut ให้ไปที่โปรเจกต์ใหม่ หลังจากนั้นมันจะขึ้นโชว์มาในหน้าของเป็นแกลเลอรี่วิดีโอของเรานั่นเองก็คือให้เราไปเลือกภาพที่เราจะ มาตัดต่อหรือวิดีโอที่เราจะมาตัดต่อนั่นเองเมื่อสักครู่นี้เราทำไปมี2อันนะคะอันนี้จะเป็นอันเก่าของพี่นัทเนาะ เราก็เลือกมา คลิปแรกเพิ่ม1พอเพิ่มเสร็จเรามาฟังก่อนนะคะ เราก็ไปที่ เครื่องหมายลูกศรตัวนี้คือ play แล้วเราก็มาฟังว่าโอเคไหม
เสียงแหบง่าย มาดูวิธีดูแลเสียงกันค่ะ
ค่ะหลังจากนั้นพอเราได้แล้วนะคะ เราได้ไป1คลิปแล้วเราทำไว้2คลิปใช่ไหมก็คือให้เราเลื่อน ตรงนี้เนี่ยก็คือเราเลื่อนตรงไหนก็ได้นะ ที่ว่างๆอะค่ะเลื่อนได้หมดเลย เพื่อที่ว่าให้ ภาพหรือวิดีโอของเรามาอยู่ตรงขีดสีขาวแท่งๆตรงนี้เห็นไหมคะ ให้เขามาอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ไปที่เครื่องหมายบวก อีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็มาคลิปที่2ที่เราได้ทำการเตรียมไว้นะคะแล้วก็ไปตัวเพิ่ม เขาจะมาต่อกันเห็นไหมคะพอต่อกันเสร็จปุ๊บให้เรามาเช็คฟัง เราก็เลื่อนไม่ต้องไปเลื่อนสุดถึงข้างหน้าก็ได้นะคะเลื่อนมานิดเดียวเนี่ยแล้วเราก็มาลองเช็คฟังดู
ข้อที่ 1
เขาจะตัดต่อให้เราแบบเนียนเลยนะคะโดยที่เราไม่ต้องมาตัดต่อเพิ่มเติมอะไรเนาะ
หลีกเลี่ยงการตะโกน หลีกเลี่ยงน้ำที่เย็นจัด ดูแลเสียงให้ดี
อันนี้เราก็จะได้คลิป30วินาทีแล้วนะคะ ทีนี้พอได้เสร็จแล้ว ถ้าเราอยากจะฟัง แบบละเอียดเลยเราก็เลื่อนมาเลยค่ะเลื่อนมาจนสุด จนถึงอันแรกตรงนี้นะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเพิ่มเสียงนะคะก็สามารถเพิ่มได้โดยที่การมาเพิ่มเสียงตรงนี้เห็นไหมคะคุณก็เพียงแต่ว่าแค่จิ้มไปที่เพิ่มเสียงแล้วคุณก็ไปเลือกด้านล่าง แต่ว่าในคลิปนี้พี่นัทจะไม่เพิ่มเสียงนะคะ เราก็จะเลื่อนกลับไป ที่เดิมสุดท้ายเลยนั่นก็คือจบของเขา ก็คือคุณก็ ให้เลื่อนมาตำแหน่งที่อยู่ตรงเส้นขาวนี้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ไปกดที่ส่งออกตรงนี้ เท่ากับเขาจะเซฟให้เรารวมเป็นคลิปเดียวนะคะกดไปที่ส่งออก แล้วก็เสร็จสิ้น เพียงเท่านี้คลิปของคุณก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือว่าตอนนี้เราได้คลิป ในเรื่องของการ ใช้ AI พูดแทนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ออกไปเลยค่ะ ออกจากหน้านี้ไปเลยนะ แล้วเราก็ไปดู ในแกลเลอรี่ของเรา ไปเช็คดูนะคะ ไปเช็คดูที่แกลเลอรี่ของเรามาแล้วนะคะ เขาก็จะขึ้นมา เป็น
ร้องเพลงบ่อย
คลิปเดียวแล้วนะคะ
มาดูวิธี
โดยที่เขาจะรวมมาให้เป็นที่เรียบร้อยเลย
ข้อที่ 1 ดื่มน้ำอุ่นเยอะๆ 2. วอร์มเสียงก่อนร้อง 3. หลีกเลี่ยงการตะโกน 4. หลีกเลี่ยงน้ำที่เย็นจัด ดูแลเสียงให้ดีจะร้องเพลงได้นาน ไม่เจ็บคอง่ายๆนะคะ
ค่ะทีนี้ เพียงเท่านี้นะคะก็เท่ากับว่าเป็นการเสร็จสิ้นของการตัดต่อคลิปในการใช้พูด AI แล้วนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะนำไปลงในส่วนของTikTok หรือว่าแอปต่างๆเราก็ไปที่ตัวนี้ได้เลยนะคะเราก็สามารถไปที่ตัวนี้ได้เลย เขาก็จะไปหน้าว่าเราให้เราไปแชร์ที่ไหนสมมุติว่าพี่นัทจะไปแชร์ที่ TikTok เราก็ไปทำการ ใส่ข้อความเพิ่มเติมอะไรก็แล้วแต่ตามที่ทุกคนต้องการเลยนะคะพิมพ์ข้อความพิมพ์อะไรก็ไปได้เลยทีนี้พี่นัทจะย้อนกลับไปนิดนึงเพราะว่า เราไม่ต้องการที่จะให้ใครรู้ว่าเรามาทำในแอป CapCut หรือเผื่อเขามีลิขสิทธิ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะภายภาคหน้าเราจะมาทำการลบตัวนี้ออกเมื่อสักครู่นี้ เราได้คลิปแล้วถูกไหมคะ เราได้คลิปแล้วเนาะทีนี้ เราย้อนกลับมานิดนึงนะเมื่อสักครู่นี้พอเราได้คลิปแล้วจากการที่เราตัดต่อจาก CapCut นะคะ เราก็มาจิ้มตัวนี้ที่ วิดีโอของเราที่เขาได้ generate รวม2คลิปมาเป็นคลิปเดียวแล้วนะคะ มาเป็นคลิปนี้ทีนี้พี่นัทจะพาทุกคนมาตัด CapCut ออกโดยการที่ว่าให้ไปตัวปากกานะคะ ปากกาตัวนี้จะบอกว่าตัวแก้ไข ตัวแก้ไขเนี่ยก็คือเขาก็จะมาหน้านี้เพื่อให้เราแก้ไข วิดีโอ ทุกครั้งที่เราทำการตัดต่อ CapCut อย่าลืมมาตัด ส่วนท้ายออกด้วยเพราะว่า มันจะขึ้นเป็น CapCut นะคะ สมมุติเดี๋ยวพี่นัทลากอันนี้มา อันนี้ยังไม่ได้ตัดนะมันก็จะเป็นอย่างนี้
จะร้องเพลงได้นาน ไม่เจ็บคอง่ายๆนะคะ
เห็นไหมคะ พอจบเนี่ย ต่อให้เราจะลงแอปไหนก็แล้วแต่เขาตอนท้ายเขาจะขึ้นแบบนี้ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการตัดนั่นเอง
คอง่ายๆนะคะ
เห็นไหมคะ เขาจะขึ้นตัวนี้ ทีนี้พี่นัทจะมาสอนตัดก่อนที่เราจะลงคลิปนะคะ โดยการที่ว่าเห็นมุมขวาด้านนี้ไหมคะ ให้เราเลื่อนกดแช่นะคะ แล้วก็เลื่อนมาให้ชนรูป แล้วเราก็ แตะมาตรงไหนก็ได้นะคะเนี่ยเห็นไหม แตะมาที่รูปเราค่ะ ไอตัวเพลย์เนี่ยเขาก็จะเลื่อนมาตามเรา เราไม่จำเป็นต้องไปฟังแต่เริ่มนะ เราก็เอามาใกล้ๆ แล้วเราก็ดูซิว่า เราได้ตัด
ร้องเพลง
CapCut ออกไปแล้วหรือยัง
เจ็บคอ
อ่ะทีนี้เท่ากับว่าจบแล้วไม่มีแล้วนะคะ หลังจากนั้นให้มากดที่ตัวนี้ค่ะ ตัวบันทึก ด้านบนนี้เลยค่ะ ขอโทษทีนะเมื่อกี้ไปชน อ่ะเนี่ยมาที่บันทึก แล้วเราก็รอเขาเซฟให้เราใหม่อีกรอบหนึ่ง ทีนี้พอเซฟให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้เนี่ยจะไม่มี CapCut อยู่ตอนท้ายแล้วนะคะ เขาจะเซฟให้เราเท่ากับเราจะมีคลิปอันนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งอัน เวลาลงก็ดูให้ดีๆนะคะ เช็คก่อนว่า เขา มีตอนท้ายอยู่ไหม เพราะว่าบางทีเราตัดแล้วเนี่ย แต่เรายังไปเอาอันที่ไม่ตัดลงนะคะ ก็ต้องเช็คดูก่อนเนาะ
หลีกเลี่ยงการตะโกน
อันนี้คือที่เราทำตัดกันแล้วเมื่อสักครู่นี้
ดูแลเสียงให้ดี ร้องเพลงได้นาน ไม่เจ็บคอ
เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือไม่มีแล้ว เพียงเท่านี้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น สำหรับคลิปในวันนี้พี่นัทสอน ตัดต่อคลิป AI โดยใช้ AI พูดแทนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วคลิปหน้าพี่นัทจะมาสอนเพิ่มเติมในเรื่องของการนำภาพไปตัดต่อใน Canvas สำหรับคลิปวันนี้ ขอบคุณมาก